ครับ นี่ก็ไม้ประดู่นะครับนะ ไม้ประดู่นะครับ อยู่ในที่นะครับ ที่โฉนดนะครับ อันนี้ก็สามารถที่เฮ็ดได้นะ สามารถทำได้ บ่าวแตงโมมื้อนี้มาตีตานะครับ มาตีตาไม้ประดู่นะครับ มื้อนี้นะครับ โอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นถ่ายเบิ่งนะครับ เอฟซีเบิ่งนะครับ แค่เป็นบางส่วนนะครับ นะครับ มาตีตางวดนี้ก็ประมาณ 50-60 ต้นนะครับท่านผู้ฟังนะ นะครับ 50-60 ต้น โอ้ย นะครับ ไม้ใหญ่ๆ นะครับ อันนี้คาดว่าจะส่งไปต่างประเทศนะครับ นะครับ ถ้าบ่าวแตงโมมาตีตาแบบนี้นะครับ จะส่งไปต่างประเทศนะครับ เฮ็ดได้นะครับ ตัดได้นะครับ ที่โฉนดนะครับ เพราะว่าจะเป็นที่ น.ส.3 นะครับนะ ตัดได้นะครับ บ่ผิดกฎหมายนะครับ รัฐบาลเขาปลดล็อกนะครับ มาตรา 7 นะครับท่านผู้ฟังนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม้ประดู่จั่งซี้ หาแทบสิบ่มีแล้วนะครับท่านผู้ฟังนะ นะครับ ไม้ยางจั่งซี้นะครับท่านผู้ฟังนะ หาแทบบ่มีแล้วทุกมื้อนี้นะครับ มีนายทุนจากต่างประเทศมาซื้อไปเบิดแล้วนะครับท่านผู้ฟังนะ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บ่าวแตงโมบอกว่านะครับ มีโอกาสให้ปลูกเด้อ ปลูกนะครับ ต่อไปไม้ประดู่ไม้ยางนาจั่งซี้นะครับ ที่ราคาแพงนะครับ นะครับ นายทุนจากต่างประเทศนะครับ นะครับ ซื้อไปเบิดแล้วนะครับ ไม้บ้านเฮานะครับ นะครับ ที่โฉนดก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขานะครับ ผู้ใดมีไม้นะครับ โอ้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ ไม้ใหญ่ๆ นะครับ นะครับ ซื้อไปเบิดแล้วนะครับ อัปเดตให้เอฟซีเบิ่งนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ นะครับ มื้อนี้บ่าวแตงโมมาตีตาไม้นะครับ ถ้าบ่าวแตงโมมาตีตานี่นะครับ แสดงว่าไม้กลุ่มนี้จะต้องส่งออกต่างประเทศนะครับท่านผู้ฟังนะ นะครับ ไม้ใหญ่ๆ เนาะนะครับ นะครับ ถึงบอกให้มิตรรักแฟนเพลงหรือว่า FC นะครับ ปลูกเอาไว้นะครับ ตามหัวไร่ปลายนานะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลปลดล็อกมาตรา 7 นะครับ ที่ในโฉนดนะครับ บ่ว่าจะเป็น น.ส.3 เสียนะครับ ตัดได้นะครับ ตัดได้เลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นไม้พะยูง ไม้ยางนา ไม้ประดู่ ไม้ตะเคียนนะครับ ตัดได้เบิดทุกอย่างนะครับท่านผู้ฟังนะ นะครับ อัปเดตให้ FC เบิ่งนะครับนะ นะครับ ตีตามื้อนี้นะครับ ประมาณ 50-60 ต้นนะครับ อันนี้ถ่ายให้ FC เบิ่งเป็นบางส่วนนะครับ เป็นบางส่วนนะครับนะ นะครับ จังใดนะครับนะ ฝากช่องบ่าวแตงโม channel หน่อยเด้อนะครับ FC นะครับนะ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแน่นะครับนะ เพื่อบ่าวแตงโมจะได้มีกำลังใจนะครับ เฮ็ดคลิปดีๆ ให้ FC เบิ่งนั่นเองนะครับท่านผู้ฟังนะ มื้อนี้ขอให้ FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ให้ร่ำให้รวยทุกทุกท่านนะครับ สำหรับนี้บ่าวแตงโมนะครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม